น้องชายเจมาบ่นกอกหูเจทุกวันว่าอยากกินออส่วน เจก็เลยจัดให้กินซะเลยค่ะจานใหญ่ๆ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูออส่วนหอยนางรม แป้งหอมนุ่มหอยนางรมตัวใหญ่ๆ วิธีทำเนี่ยง่ายมากๆ มาจดสูตรกันได้เลยค่ะ เจเริ่มจากนำเอาผักชีและต้นหอมมาล้างให้สะอาด แล้วหั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วพักไว้ในถ้วย นำแป้งมันมาใส่ชาม เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น จากนั้นใช้ช้อนคนให้เข้ากัน แล้วใส่หอยนางรมสดๆตัวใหญ่ๆลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อย แล้วพักเอาไว้เลย ระหว่างนั้นเนี่ยก็นำซอสพริกมาผสมกับน้ำจิ้มไก่ คนให้เข้ากัน แค่นี้เราก็จะได้ซอสรสเด็ดแล้วค่ะ ต่อมาเจมาตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่ถั่วงอกลงไปผัด ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาผัดให้เข้ากัน การใส่น้ำปลาลงไปเนี่ยจะช่วยให้ถั่วงอกติดรสเค็มเล็กๆนะคะ อร่อยมาก สุกได้ที่แล้วก็คีบพักไว้ในชามเลยค่ะ ต่อมาเจตั้งกระทะไฟกลางอีกรอบ ใส่น้ำมันลงไป ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ สักสองฟอง ใช้ตะหลิวยียีไข่ให้แตก ผัดไปให้ไข่เริ่มสุกกรอบจากนั้นเตรียมแป้งมาใส่ ก่อนใส่ก็คนแป้งเล็กน้อยนะคะ แล้วเทแป้งใส่ลงไปได้เลยค่ะทั้งชาม ใช้ตะหลิวคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนไปให้แป้งเริ่มสุก คอยเติมน้ำมันได้นะ ถ้ากลัวแป้งจะไหม้ติดกระทะ ผัดผัดคนๆไปจนส่งกลิ่นหอม เมื่อสุกได้ที่แล้วก็ปิดเตายกกระทะ เทแป้งลงไปบนถั่วงอกได้เลยค่ะ โรยด้วยต้นหอมผักชีเพิ่มความน่าทาน แล้วก็โรยพริกไทยป่นลงไปเพิ่มรสชาติและความเผ็ดร้อน กลิ่นนี่หอมมาก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูออส่วนหอยนางรม หอยนางรมสดๆตัวใหญ่ๆ แป้งนุ่มๆหอมกลมกล่อม น้องชายเจนี่ยิ้มหน้าบานเลย ได้กินของโปรดเนี่ย อร่อยแค่ไหนก็ดูหน้านางเอานะคะ เจรับรองว่าอร่อยจริงๆ ทุกคนลองไปทำตามเจกันได้เลยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ